อ๋อ
อ่ะมาถึงอีกตัวหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือ Ciracle Pore Tightening Serum นะคะ อันนี้นี่ก็เลิศเลอ perfect ไม่แพ้กัน ขอบอกเลิศตั้งแต่ปริมาณค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือครีมกระชับรูขุมขนนะคะ
อ๋อ
ผลิตจากประเทศเดียวกันนะคะ ได้ผลน้อยกว่าเพราะที่ฉันเคยใช้ยี่ห้อนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ราคาเท่ากันนะคะ
ค่ะ
แต่ปริมาณไม่เท่ากันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ ง่ายๆเลยตัดสินที่ปริมาณก่อนเลย แต่พอมาพูดถึงเรื่องคุณภาพ
ค่ะ
ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆ อ่ะ ขอย้ำก่อนว่าเกาหลีเนี่ยสุดยอดในเรื่องอะไร ในเรื่องของการตีครีม เนื้อครีมเนี่ยสุดยอดมาก
อืม
สมัยก่อนเวลาเราทาครีมทาหน้าเราก็จะใช้เป็นเนื้อครีม
ค่ะ
เนื้อครีมเนี่ยคือมันก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของความแห้งช้าดูดซึมช้า
ค่ะ
ความเหนียวเหนอะหนะที่เกิดขึ้น แล้วไขมันที่มาผสมในตัวครีมอะค่ะ มันก็จะทำให้เกิดพวกสิว
อ๋อ ค่ะ
อุดตัน สิวอักเสบต่างๆ และที่แย่ไปกว่านั้นที่คุณแบบมองข้ามไปนั่นก็คือในส่วนของไขมันที่มาผสมเนี่ยมันลดทอน
ค่ะ
สารสกัดที่จะมาดูแลหน้าเรา
อื
ทีนี้เกาหลีก็คิดค้นค่ะ
ม
เนื้อมูสขึ้นมา เนื้อมูสเนี่ยมันจะแห้งเร็วกว่า
ค่ะ
ดูดซึมเร็วกว่า แต่ว่ามันก็ยังมีสารผสมที่มา ลดทอนพวก
อืม
สารสกัดที่มาดูแลหน้าเรา
อ๋
วันนี้ค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าขอแนะนำเลย
อ ค่ะ
ใหม่ล่าสุดกับนวัตกรรมจากเกาหลีนะคะ Ciracle Pore Tightening Serum เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นสูตรเนื้อน้ำ
เป็นเนื้อน้ำ
เนื้อน้ำเป็นยังไงเดี๋ยวให้ลองก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะพูด
ขอลองนิดหนึ่งค่ะ
ขอหลังมือหน่อยนะคะ หยดแล้วแตะเบาๆลงไปนะคะ
อ๋อ
จะบอกว่าเนื้อน้ำเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ระหว่างที่ ทาอยู่เห็นไหมคะว่ามันจะแห้งซึมเลย
มันซึมเข้าไปในผิวตั้งแต่เราเริ่มทา
ค่ะ ก็คือ ข้อดีก็คือสามารถจะแบบว่าทำให้แห้งซึมแบบว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะไม่มีไขมันไม่มีความเหนียวเหนอะหนะ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
ดูดซึมได้ทันที
ค่ะ
ที่ทาเข้าไปเลย นอกเหนือจากนั้นเนี่ยไม่มีส่วนประกอบที่จะมาลดทอน สารสกัดที่จะมาดูแลหน้าเรา
ไม่มีกลิ่นค่ะ
หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่า1ขวดนี้
ค่ะ
ที่เห็นทุกหยดคือสารสกัดที่จะมาดูแลหน้าเรา
อืม
ไม่
เรียกได้ว่า100%
มีส่วนประกอบอื่นเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสุดยอดจริงๆนะคะสำหรับ
ค่ะ
Ciracle นะคะ
ค่ะ
และในส่วนผสมที่บอกว่านอกจากสูตรของเนื้อน้ำที่มันสุดยอดแล้วใน Ciracle เนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้าง
อืม
อย่างแรกเลยต้องบอกว่า witch hazel หลายๆคนอุ้ย witch hazel คืออะไร
อาจจะงงว่ามันคืออะไรค่ะ
ค่ะ มันคือนวัตกรรมใหม่มากๆเลย Witch Hazel Extract นะคะ
ค่ะ
ก็คือสารสกัดจากต้น Witch Hazel ซึ่งขึ้นอยู่ตามแถบอเมริกาใต้สารสกัดนี้เลิศเลยยังไงนะคะ
อ๋อ
สารสกัดนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการ antioxidant ก็คือต่อต้านพวกมลภาวะต่างๆ แล้วก็หลายๆคนก็จะเกิดปัญหาเวลาตื่นมาหน้าบวม
อ๋อ
ใต้ตาบวม
ค่ะ
อันนี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของการลดการสร้างน้ำใต้ชั้นผิวได้ด้วย
เหมือนที่เขาเรียกกันว่าบวมน้ำอันนี้อายก็เป็น
ใช่ใต้ตาเนี่ยค่ะช่วยได้เลยค่ะแล้วก็มีฤทธิ์กำจัดแบคทีเรียอ่อนๆทำไมต้องบอกว่ากำจัดแบคทีเรียอ่อนๆ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะว่า การเกิดสิวเนี่ยมันเกิดจากแบคทีเรียใช่ไหมคะแต่ครีมบางชนิดหรือว่าแม้แต่โทนเนอร์ที่ผสมแอลกอฮอล์ก็ตามต้องบอกว่าอันนี้ไม่ผสม
ค่ะ อื
มันกำจัดแบคทีเรียอ่อนๆ
ม
เพราะว่าเราต้องเหลือแบคทีเรียดีไว้ปกป้องใบหน้าเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเกิดสิวเนี่ยก็คือไร้ปัญหาเลย
ค่ะ อ๋อ
และที่สำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะ
Witch Hazel เนี่ยนะคะยังช่วยในเรื่องของการ กระตุ้นการสร้างอิลาสตินและคอลลาเจนใต้ชั้นผิว
ให้ผิวตึงกระชับ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือในส่วนของใต้ชั้นผิวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้ผิวเต่งตึงกระชับอย่างที่บอกไปผิวของเราก็จะมีความแข็งแรงค่ะ
ค่ะ
ตามมาติดๆนะคะ อันนี้ขอพูดนิดเดียว เพราะว่าเป็นสารสกัดที่เป็นส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือ Green Tea Green Tea นี่ก็จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่า ดีท็อกซ์ผิว
อื
ตามมาอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวแม่อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ
ม ค่ะ
Allantoic นะคะ
Allantoic
ค่ะ Allantoic นี่ก็คือจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของผิวเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยพอรูขุมขนคุณกระชับแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยข้างใต้สิวเนี่ยข้างใต้ผิวเนี่ยมันจะเกิดเป็นสิวหรือเปล่ามันจะสกปรกหรือเปล่าเพราะ
ค่ะ อ๋อ
Allantoic เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ที่สำคัญที่สุดเมื่อกี้บอกว่าสร้างอิลาสตินแล้วก็คอลลาเจนใต้ชั้นผิว
ค่ะ
มาถึงในเรื่องของชั้นเซลล์บ้างนะคะหลายๆฝ่ายอาจจะพูดอุ้ยครีมนี้มาช่วยบำรุงชั้นเซลล์แต่อันนี้คือสุดยอดจริงๆ
อืม ค่ะ
เพราะว่าในเซลล์ของเราเนี่ยในหน้าเรามีเซลล์เป็นล้านๆล้านเซลล์เลยใช่ไหมคะ
ใช่
ในเซลล์ก็จะมีตรงกลางเป็นนิวเคลียสใช่ไหมคะระหว่างเซลล์กับนิวเคลียสจะมีน้ำหล่อเลี้ยงเซลล์อยู่
ค่ะ อืม
อันนี้แหละค่ะจะไปช่วยเติมน้ำในเซลล์
ทำให้ผิวเราเต่งตึง
ใช่ค่ะ เซลล์ของคุณเนี่ยก็จะสวย พอเซลล์สวยผิวหน้าก็จะสวย
ค่ะ
คือสวยถึงระดับชั้นเซลล์เลยทีเดียวนะคะแล้วก็
ค่ะเรียกได้ว่าไม่เหี่ยวเต่งตึงอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ฟื้นฟูความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น Allantoic เนี่ยช่วยได้ดีที่สุดในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยเลยทีเดียว
อืม
มาถึงอีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำนะคะ
ค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าเลิศจริงๆนะคะ กับ Ciracle Jeju Volcanic Clay Mask ชื่อยาวมาก
อืม อ๋อ
แต่ส่วนมากนุกจะเรียกสั้นๆว่า Clay Mask นะคะ
ค่ะ
ซึ่งพอฟังแล้ว เอ๊ะ เจจู Clay มาจากเกาะเจจูนั่นเอง ถ้าดูหนังเกาหล
โอ้โฮได้ยินีบ่อยๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า clay หรือว่าโคลนตัวนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขามีความพิเศษมาก คือเป็นโคลนที่แบบว่าสุดยอดที่สุดเลยนะคะ โคลนจากเกาะเจจู
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการผลัดเปลี่ยนเซลล์ เซลล์เก่าที่เสื่อมเนี่ยจะค่อยๆหลุดลอกออกไปอย่างนิ่มนวลนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ควบคุมความมัน แล้วก็ในเรื่องของสิว ใครไม่อยากมาสหน้า เพราะว่ายิ่งมาสอุ๊ย สิวฉันเป็นสิวอักเสบมาสไปแล้วมันจะยิ่งไปทับกัน
อืมค่ะ ไปอุดตันค่ะ
ใช่ อันนี้นี่ดีมากๆ คือจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของสิวนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้มาไม่ขาย
อืมไม่ขายค่ะ
วันนี้มาแถมให้เลยนะคะ พิเศษจริงๆ เพราะว่าต้องบอกพิเศษยังไง ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะ แพ็กเกจใหญ่ ข้างในใหญ่นะคะ ไม่ใช่ว่าเปิดออกมา อุ้ยเหลือนิดเดียวนะคะเต็มแพ็กเกจนะคะ
ค่ะ
แต่ละอันเนี่ยมากันเบ้งๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วบอกได้เลยว่าใช้ไปแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
1 อาทิตย์เท่านั้น โอ้ยต้องบอกก่อนว่าใช้ทาปุ๊บรู้สึกว่าไงคะ
โอ้โฮ
จะกระชับใช่ไหมคะ
กระชับขึ้นแล้วก็ซึมเร็วซึมซาบไปในผิวเร็ว
ทาหน้าจะรู้สึกว่าหน้าตึง
ค่ะ
กระชับไม่ว่าจะเป็นในตัว clay หรือตัวเซรั่มก็ตามนะคะ น่าจะรู้สึกตึงกระชับตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ไป
ค่ะ
2 อาทิตย์
อ๋อ
คุณจะรู้สึกแบบว่าสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยต่างๆรวมทั้งความหมองคล้ำต่างๆเนี่ย
โห ค่ะ
จะหายไปจากใบหน้าคุณ
แค่2อาทิตย์เท่านั้นเอง
ใช่สิวพงสิวผดหายไปหมด
ค่ะ
ริ้วรอยจะเริ่มจางไปภายใน
ค่ะ
2 อาทิตย์ แล้วต้องบอกว่าที่เห็นอย่างเงี้ยนะคะ ขวดใหญ่ๆอย่างเงี้ยใช้ได้ 6 เดือน
โห
แล้ว ขอบอกว่าจากผลการทดลองจากห้องแลบนะคะ มีตัวเขาเรียกว่ามีตัวพิสูจน์เรียบร้อยแล้วว่า
ค่ะ
ถ้าใช้ในส่วนนี้นะคะ หมด 1 ขวดปุ๊บ
ค่ะ
ผิวของคุณรูขุมขนของคุณจะกระชับถึง 50% ก็คือสุดยอดจริง
อ๋อ
ๆ วันนี้เนี่ยโปรโมชั่นต้องบอกว่าถูกกว่าที่เกาหลี
ค่ะ
เพราะเราแบ่งมาทำโปรโมชั่นแล้วก็ถ้าหมดจากในเรื่องของการเปิดตัวตรงนี้แล้วเนี่ยราคาก็จะต้องเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจจะต้องรีบโทรมานะคะ
อืม
40 สายเท่านั้นวันนี้นะคะ ให้ราคาพิเศษจริง
ค่ะ
ๆ นะคะสำหรับนี่ค่ะ Ciracle Pore Tightening Toner แล้วก็ Ciracle Pore Tightening Serum สองตัวนี้นะคะ
อืม
ปกติเนี่ยราคาลดแล้วเหลือ 3,400 บาท
ค่ะ
คุ้มสุดๆสำหรับ 6 เดือนแต่วันนี้ค่ะมาโปรโมชั่น
อืม
อันนี้ในราคา 1,890 บาท วันนี้ไม่ขายให้ไปเลย
อ๋อ ให้ไปใช้กันฟรีๆเลย
ค่ะก็คือสรุปเนี่ยนะคะ หมดหนี้ในราคา 3,400 บาทคุ้มมาก ๆ เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าพูดถึงใช้ 6 เดือนนะคะ เดือนหนึ่งตก 500 คุ้มสุด
อืม
ๆ นะคะ
ค่ะ
กับผลิตภัณฑ์ Ciracle นะคะรับรองว่าใช้แล้วมีความสุขกับตัวเองแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ใครสนใจก็สามารถจะโทรไปได้นะคะที่ 1144 หรือว่า 02-351-8000 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
02-351-8000 หรือ 1144 นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะไอเชื่อว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ ไอว่าคนส่วนใหญ่มักจะใช้โทนเนอร์ในการกระชับรูขุมขนอยู่แล้วล่ะและไอคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
Ciracle เนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอีกทางหนึ่งอย่าลืมนะคะรีบโทรเข้ามา 40 สายแรกค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณนุกสุทธิดาเกษมสันต์ณอยุธยามากๆเลยค่ะที่นำเคล็ดลับดีๆในการดูแลผิวหน้านะคะให้อ่อนกว่าวัยอยู่ตลอดเวลามาฝากเรากันค่ะขอบคุณคุณนุกมากค่ะ
ค่ะก็ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สุดท้ายแล้วอยากจะบอกนิดนึงนะคะอยากให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีความสุขกับตัวเองนะคะ กับผลิตภัณฑ์ Ciracle ค่ะ รับรองว่าใช้แล้วคุณมีความสุขแน่นอนค่ะ
ค่ะ